อรุณสวัสดิ์ที่นี่สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกจ้ะ เช้านี้ 22 องศาหนาวแต่ น้องต้นไม้บอกว่า พี่ตั๊กแตน เนี่ย หนาวหนาวแบบเนี้ยแล้วไม่รดน้ำหนูอ่ะพอตอนกลางวันอ่ะ32 องศา แล้วหนูก็เหี่ยวสิพี่ เพราะฉะนั้นพี่ตั๊กแตนตื่นเช้าหน่อย แล้วมารดน้ำต้นไม้ให้หนูก่อนต่อไปพี่ตั๊กแตนไปขายของที่โฮลเซลตอนเช้าอ่ะพี่ตั๊กแตนก็ต้องรดน้ำให้พวกหนูนะ เพราะว่าตอนเย็นกว่าพี่ตั๊กแตนจะกลับมาก็ดึกแล้วนะ เพราะฉะนั้นพี่ตั๊กแตนจะต้องรดน้ำให้พวกหนูก่อนไปทำงานแล้วก็กลับมาตอนค่ำพี่ตั๊กแตนก็มารดน้ำให้พวกหนูอีกรอบนะจ๊ะ นี่ต้นรักต้นรัก ออกดอกกันได้แล้ว นะจ๊ะ